ก็
พวกเราได้เล่นทั้งบ่ายน้ำอ่ะ
จะมาเล่นเกมครับ LINE Rangers กันนะครับ เล่นเหี้ยอะไรวะ
อย่าเพิ่ง
โอเค
มีทั้งสามสิบอัน
จะหัวอะไรเรื่องฟาดใหม่วะ จะไปปุ้มนาโร
อืม อันนี้
วัด อะไรเจอ
โอเค
เจชนะ
เต็มร้อยละ สามรูบี้
เรนเจอร์ตอนนี้กูเริ่มใหม่โคตรกากเลย
สามรูบี้ปวดหัวเลย
เฮ้ยช่วงนี้เลเวลมันขึ้นง่ายนะเว้ย
เออใช่
ขึ้นง่าย
ง่ายกว่าแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นซีซั่นสี่ฉลองซีซั่นสี่
เออ ใช่กู super master สิบหกเอ้ยมัต master สิบหกแล้วเนี่ย
รู้ กูใช้มึงอะไรกูโดนแพ้ดี
มา
กูต้องใช้ไอ้ไอ้เพื่อน Ultra Master ชนะ ไอ้ที่กูเล่นนานๆนานๆนานๆนี่ไงกูไม่เคยเล่นด้วยตัวเองเลยสักครั้ง ใช้เพื่อนอย่างเดียวอะ เพราะตัวมันกาก
ดูกูไม่เห็นใช้เพื่อนเลย
คือกูสุ่มคือกูกดใช้บ้างนี่แล้วมึง
ยก
คือไอ้ตัวที่คอมมันสุ่มของมึงมามีแต่มีแต่ตัวแบบที่กูไม่ต้องการอะ
ตัวโหดแม่งไม่ไม่ยอมมาจ้ะ
ก็ใช่ไงมันชอบไปเอาไอ้ตัวของทีมบีมา
อ๋อตอนทีมบี
เออ ไม่ไปเอาไอ้ตัวพวกอะไรนะของไอ้ตัวไอ้ไอ้ที่มันถือเบอร์เกอร์อะ
ทีมแดงอ่ะ
ไอ้ขี่ไอ้ขี่เขาแล้วขี่สเก็ตบอร์ดอะเออไอ้นั่นอะเก่งมันเอิดอยู่ แม่งก็ไม่เอามานะนะที่มันจะโผล่มาให้
ยีวาเกเลียนผมสามารถ
ไหนวะ
โกงได้ด้วยนะ
ไม่เห็นมีเลยเฮีย
ไอ้ปิ้นใช้เน็ตใครวะเนี่ย
ใช่ในตัวเอง
มีตัวเดียวกับผมเลย
ไม่เงินไม่ใช้เน็ตละ
ไอเนี่ยถึก
ได้เวลาอยู่บ้าน
เพิ่มมา
เอาดิมึงกูเพิ่มเลือดได้ตลอดอะเอาเดเอาเดงองเดงองเด กลับไปอยู่ในคุกไป เอาเฮียตายหาแล้วชิบหายแล้ว
กูไม่
ปากเป็ดน้ำเย็น
All Star Chronicle
อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยติดลิปสติกไปหน่อยน้อง โหลดเลยวะ
ไลน์เจอร์
อืมอืมอืมรู้เรื่องเลย
เลือก พี่คนละเรื่อง ผมโหลดคนละเกมกับพี่
ตัวอะไรวะอ๋อไอ้เจมส์เนี่ยนะเจมส์เนี่ยนะ
เออ
เจมส์การเวลาโหดชิบหาย มีสองตัวนะครับ เลดี้จริงๆนะนะ
ต้องไม่เล่นฮาโลกันแล้วใช่ไหม มันเป็นคนละเกม
ต่อไปล็อกเก็ตชาน
งานแล้ว
อ๋อเกลียดไอ้เหี้ยนี่ที่สุดเลยกูอยากจะหักปืนแม่งทิ้งจะตายอะเนี่ย
แชมป์มาภารกิจเริ่มแล้ว
ล็อกเก็ตชานมาแล
โอ้โหเราวา
้ว
เอ้า
เอ้ยอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนี
ล็อกเก็ตชานนะ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง
มึงหากูทำไมไอ้เจม
เล่นที่อะไรเล่นที่อะไร
วัด
มาสไลเดอร์ซูเปอร์ไคลแม็กฮีโร่อะไรวะทำไมไม่สีฟ้ามา
เฮ้ย เอ้า
อันนรกสีฟ้าเนี่ย
ชิบหาย ชิบหาย
มั่วไม่ใช่ นรกไม่มีสีฟ้า
ชิบหาย
ไหนวะ
พูดเล่น
เฮ้ย
เฮ้ยเซลลี่พร้อมแล้ว
ไม่เอา
ของร้านอยู่ไหนวะ
มัน
ฟักเจนชนะนะ
ยิงแม่งเลย ยิงไปไม่ช่วยเฮียอะไรเลยโอ้ป้อมแตกแล้ว
ชิบหาย
ไม่ได้ช่วยอะไรหรอ
เกมอะไรวะ
ฟักเจนชนะ
ฮะ
เกมอะไรวะ
เครื่องกูแหลกเฉยๆเกมอุลตร้าแมน
ไปตีปิงปองครับเปล่า
บึ้มบึ้มแม่งบึ้ม
ไม่ได้
โอ้ได้เจมห้าดาว
ตัวร้ายต้องมีสามตัวใช่ไหมเถอะ
ตูมกูตายถ้ามันยังมีอีวาเกเลียนอยู่นะ
สตาร์ทเกมเลยเหรอ
หือผมนี่รีบสุ่มกาชาเลย
สตาร์ทเกม
เสียเท่าไหร่ก็ยอมเพราะต้องไปเติมเอา
เอาละไปเล่น พี วี พี ดีกว่า
ไอ้เติมเกมมาเนี่ย
ไม่ไม่เติมหรอก
กูก็เติม
เออแนะนำอย่าเติมเลย ไอ้เหี้ยหุ่นสามตัวจะ
เนี่ย Ranger แม่งไม่ดีตรงไหนป่ะ เนี่ยดูดิบางทีแม่งคนโหดแม่งโคตรโหดอะแม่ง
อย่างไร
กูแบบตากูเพิ่งเล่นธรรมดาเลเวลเท่าไหร่เองแม่งเอาใครมาแม่งเอาไอ้เนี่ย super master มาสีม่วงอะ
หลังจากที่อา
ไอ้เนี่ยยิ่งยิ่งกว่า master สีดำอะ เหี้ย
เอ้ยอย่าจะบึ้มโลก
เอฟเฟกนะครับ
โอเค
นะครับ
เดชนะตายแล้ว
โอ้ fuck
command
ดา
เข้ามาใหม่นั่นเองนะ ครับ
fuck ดา
ไม่ใช่เอฟเฟกตารางเอฟเฟกเดียวนะครับ
fuck ดา
เอฟเฟกนะครับที่คุณยังไม่รู้แล้วก็ไม่เคยทำนะครับวันนี้ผมก็จะมา
หมอ ใคร
สอนทำนั่นเองนะครับนะ
fuck กัน
นี่ไง เอฟเฟกต์
นะครับ
ตายจะตายแล้วเนี่ย
What the fuck อย่าตีกู
ปักเตชนะนะ
อย่าตีกู
แต่อันนี้ก็ดีหน่อยคน
ชิบหาย
คนนี้มันนุบหน่อย
command ก่อนนะครับเป็น
แมงตีเจ็บด้วย
command
มึงอย่าตีกูกูเจ็บ
เฮ้ยฝากเล่นหน่อย
ทำไม
กูซีเรียส
อย่าตีกูกูเจ็บ
ให้เรากดเสกเลยนะครับนะ ท่านผู้ชมก็อาจจะเออพิมพ์เสกเป็นแล้วละมั้งนะเออก็มีคนสอน
เอออย่างนั้นอย่าตีกูกูเจ็บ พอได้ยังวะเนี่ย
เยอะแล้วนะครับนะโอเค มาดูวิธีการเออทำเอฟเฟกกันเลยนะครับผม
เฮ้ย บักอะ อย่าตีกูกูเจ็บ
กดไปเออที่ command block หนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะเด้งมาอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็กดตรงนี้ครับ
ดักฆ่ามึงแล้ว
com at เออ
ไอ้เหี้ยกูจะอัดมึงเอาให้เป็นปลาไหลเลย
อะไรวะ import ใช่ไหมเออก็พิมพ์ทับทับเออ
กูจะทำมึงกูจับมึงไปทำปลาไหลบด
คำสั่งตามผมกันเลยนะครับนะ โอเค
ไอ้ปลาไหลบด
อ่า
ไอ้ปลาไหลบด ทุบแม่ง
เล่นเกมอื่นเป็นไหมเนี่ย
L A นะครับแล้วก็เว้นวรรคนะครับ ซ้ำ แล้วก็ตาม
นี่ผมแค่ลงตัวเดียวแล้วอยู่ดีๆ
พี่ไปเปลี่ยนที่นู่น
ร้อยออกมาชนะแล้ว
ฮะ ไปเปลี่ยนที่นู่น
โอ้ยเชี่ยโหดว่ะ แม่งโหดตรงในสองไอ้สามตัวแรกเนี่ย
ไดน่าลุยเลยไดน่า
ไม่เป็นไร เล่นไปเถอะ
แม่ง
ไดน่าจัดการ
เฮ้ยซอมบี้ยา ยาไม่ได้โอ้
เอาพิโก้ไปเลย
โดนซอมบี้
บั้นท้ายแอคแท็ก
โดนซอมบี้ละโดนซอมบี้มันตกลงมาเขาลง
บั้นท้ายแอคแท็ก
ทำอะไรได้ Super Climax Hero เกมนี้มัน
ปวดหมา
เกลียด skill ของไอ้
เฮดเอ้ยแฮปปี้คิกไง
เอ้ยมันมีเหรอ
มี
เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมพิมพ์ว่าคอมพิวเตอร์มันไม่มีอ่ะ
อ๋อเขียนผิด
บางบางทีมันไม่รับมันไม่รับรองว่าเครื่อง
เฮ้ยมารับรองทุกเกมนะ โหลด Power Ranger มาแม่งยังไอ้นี่เล่นได้เลย
มาดิเดี๋ยวเขียนให้
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนแฮปปี้ชิคเก้น
เละมึงเละ
ไม่มีเน็ตนี่หว่า
กด auto เนี่ย
โอ้ลืมไม่มีเน็ต
ตะโกนเหรอตะโกนเหรอ
เกมเดิมต่อดีกว่า
ปากแหกไปน้อง
ทำไมไม่ชอบเล่นระเบิด
เกรียนว่ะ
เสร็จแล้วไม่ต้องไม่ต้อง
กูเชื่อ
ทำไมมันยังสู้อยู่
อีกอะไร
อีกนานหน่อย
เออเว้ยชิบหายแล้ว
ว่ายได้ว่ายน้ำยัง
อ้ายัง เปลี่ยนชุดไปก่อน
ผมมาแล้ว เฮ้ยพวกเราได้ว่ายน้ำทั้งบ่าย
ฟังหน่อยเดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนชุดก่อน
เอาอีกแล้ว เดี๋ยวเพอชนะอีก เดินทีมเอ อ้าว เฮ้ย พี่ปิ๊นผมพี่ปิ๊นฝากผมชนะเลยอะ
LINE Rangers
แม่งพิมพ์ว่าอะไรวะนั่นนะ
แก้ผ้าทำไม
ไม่ได้แก้ผ้า
นะฮะการ์ดไฟเป็นการ์ดจีตอนนี้นะครับให้อัพหลังจาก
ไม่โหดปะวะ
คิดว่าเขาแก้ผ้า
โหดจะได้นี่
ชนะแล้ว
โอ้ยแค่
เออไม่เป็นไรตัวเดียวด้วย
ตัวเดียวเฮียดาวฟ้าแปดดาวด้วย
พี่เวลเท่าไหร่อ่ะ
เออไม่เป็นไร
แม่งปล่อยแล้วแม่งปล่อยออกมารัวๆไอ้ปิ้นนี่
ไปเถอะ
พี่เวลเท่าไหร่อ่ะพี่เวลเท่าไหร่อ่ะ
ดับอนาถ
ตัวไหนดีวะเฮ้ยทูรังกี้ทูรังกี้ดีปะวะ
ไหนเดี๋ยวเลือกให้เดี๋ยวเลือกให้
ผมแนะนำไอ้ตัวสุดท้าย อันตัวที่มันมีดาวเยอะๆอะโหด
อันติโซน่าเลย
ใช่เหรอ ไอ้ทูรังกี้มันมีโล่นะ
ไอ้ไอ้เนี่ยโหดไอ้โพไซลาเมื่อกี้โหด
ไหนทูลังกี้ โอเซล่า
มันมีโล่นะเว้ย
เออมาสามสองหนึ่งเริ่ม
เฮ้ยเดี๋ยว
เชื่อที่ผมไม่ได้แทบไม่ได้เล่น พี วี พี เลยอะ ผมแทบ
มึง
ผมมีอันนี้อะไรเงี้ย
ปล่อยปล่อยดาวฟ้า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 อย่าประมาทในคนนี้
อย่าบอกแล้ว
โอ้ยเชี่ย
มันก็เหมือนกันอะ
ไม่เหมือนป้อมป้อมป้อมเราดีกว่าป้อมเราดีกว่า
อ้าว
พี่มีตัวนี้ด้วยเหรอ
เฮ้ย อย่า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 เพิ่งไปใช้ของนะจนกว่ามันมันจะมาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบอะ
เออไม่เป็นไรมันเดี๋ยว
ผมมี
เฮ้ยอย่าใช้ทีมสองอย่าประมาท
มัน
ทีมสองพี่ไม่ได้จัดไว้พี่พี่จัดปั๊มเวล
ผมผมมีตัวเนี้ยร่างร่างร่างอัลต้าด้วยไอ้เนี่ย
ไม่อะไม่เป็นไร
เป็นร่างไวท์ไทเกอร์ที่มันใช้ปืนอ่ะ
เออเฮ้ยอย่า
ไม่เป็นไรผมใช้ทีมนี้เอา
เห็นไหมเนี่ยอย่าบอกอย่าประมาทโอ้ยเชี่ย
ผมมีจอมโจรคิดด้วยพี่ จอมโจรคิดอัลต้า
เห็นไหมบอกแล้วอย่าประมาทเหี้ยของมันดีบอสกูตายเลยเนี่ยเหี้ยเอ้ย
ไปเอ็ดเวิร์ด
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ใช้ไปแล้วหนึ่งอัน
พอหายแช่แช่แข็ง
อันนี้ อันนี้มันอุลตร้าแปดดาวนี่หว่า เอ้ยมันใช้เฮอริเคนเอ้ยหรือ
แช่แข็ง
มันเอาต้ามาอุอุต้าอะไร
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เฮ้ยอย่าเพิ่งโอ้ยมันยังไม่มาเลย
อะไร
เปลืองของ
เกมอะไร
เปล่า
อ้าว
สตันยิง
เกมของ Happy Chicken
โอ้ยปล่อยปล่อยแค่กระรอกอย่างเดียวนะตอนเนี้ย
เนี่ยยิงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
กระรอกอย่างเดียวนะตอนเนี้ยเน้นกระรอกมึงมากูก็ตีกลับอ่ะมึงมากูก็ตีกลับอ่ะ
เข้าแถวแล้ว ไป
อะไรทีมสามยัง
ทีมอะไรอ่ะ
กลุ่มสาม
ไปดิ
กลุ่มสามนะ
ก็ใช่ไง
ชนะ
ก็นี่ไงเราอยู่กลุ่มสาม
เฮ้
ไปดิ
ย พี่ปิ้นฝากผมทีไรชนะตลอด ยาก เอ้ยแป๊บนึงเอออะไรฮะอาซานามิกุของใครอ่ะ ทีมใครอ่ะ
ทีมคนในลีกอ่ะ
คนลีกพี่เหรอ
ตัวหลีกใคร
พี่พี่พี่ หาทีมที่มันมีตัวของอีวาเกเลียนอยู่